ขณะนี้ครูแคท กำลังเปิด ทำการแย่ไข่มดแดง นะครับ
ลำไร
กกปีสังกันนี่
ฮะ
กกปีสังกันนี่
กวางหูกวาง
ต้นหูกวาง เออ <laughs> เอาหวดเด้ มัดใส่กับไม้ไผ่
หมดมูลหมดมูล
เออเบิดมีเบิดมูลซ้ำนี้ว่าซั่น โอ้เชี่ยวชาญเนาะอาแคทเนาะ เชี่ยวชาญในการแย่ไข่นะครับ
ใครเจ้าของ
ดูหน้าดูตาไว้นะครับ โสดนะครับเอา กัด เออผู้ใด สนใจอยากติดต่อไปเป็นลูกเขยนะครับ เนี่ย มาเด้อโรงเรียนบ้านหนองสโนแย่ไข่มดแดงก็เป็น
เออเอา
อ่าเดี๋ยวตัวกัน ใส่ โอ้เติม เบิ่งเอาเด้อ
โอ้ไข่ซ่าวะ
ไข่ซ่าแปลว่าหยัง
น้อย
บอก
โอ้